DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับในซีซั่น Full Team การ์ดเขียวม่วงทองนะครับ จัดทีมยังไงก็ได้แล้วครับ ขอแค่เป็นชื่อการ์ด POTW แล้วก็ POTS นะ โดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมกระชาบคนดีคนเดิมว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงร้อนแรงมากๆแล้วครับเข้าชิงเกือบทุกซีซั่นนะบอกได้เลย จะเจอกับทางด้านคุณเบฟแล้วครับจากคลับพอสเปอร์เช่นกันนะครับเป็นพอสเปอร์เจอกันเองแหละครับคู่นี้ ทางด้านคุณจอมเนี่ยเอาชนะคุณซานต้ามาได้นะครับจากคลับพอสเปอร์5-0ส่วนทางด้านคุณเบฟเนี่ยในรอบรองชนะเลิศนะครับเอาชนะนักแข่งจากคลับ SSX มาได้5-1แล้วครับแล้วก็โคจรมาเจอคุณจอมในรอบชิงชนะเลิศก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับเรามาดูสถิติการแข่งขันของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณจอมนะ เข้าชิงไปทั้งหมด 54 ครั้งได้แชมป์มา 41 สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก 13 ครั้งนะครับผมเป็น top rank อันดับหนึ่งรายการ DB ครับตอนนี้ยืนหนึ่งแบบเดียวๆเลยแหละครับส่วนทางด้านคุณเบฟนะครับเข้าชิงไปทั้งหมด 14 ครั้งได้แชมป์มา 6 สมัยรองแชมป์อีก 8 ครั้งนะครับโอ้โหได้รองแชมป์เนี่ยเยอะกว่าแชมป์อีกกับทางด้านคุณเบฟเขาเรียกว่าเจ้าพ่อพระรองหรือเปล่าครับส่วน top rank นะครับเป็น top rank อันดับ 16 ในรายการ DB นะครับผมแล้วก็คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งแล้วครับเป็นทางด้านคุณจอมนะที่เอาชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับผมเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้บอกได้เลยว่าเป็นคู่ชิงระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกมาแล้วแหละครับทั้งคุณเบฟแล้วก็คุณจอมนะแล้วก็ในซีซั่นนี้เป็นซีซั่นการ์ดเขียวม่วงทองเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้ใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จจะเป็นคุณเบฟที่ล้างตาล้างแค้นได้หรือเปล่าหรือจะเป็นคุณจอมครับที่ย้ำแค้นย้ำชัยเอาชนะไปได้เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงของทางด้านคุณจอมกระชานก่อนนะครับมาในแผน 4-2-1-3 long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดาบิด DKR นะครับผมคู่เซนเตอร์ครับคริสเตียนโรเมโรยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดส่วนทางด้านแบ็กซ้ายนะครับจะเป็นกิมิโดจากเลเวอร์คูเซ่นแหละครับส่วนทางด้านแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นโยชัวคิมิดจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วคู่กลางครับผมไลอันกาฟินแบกจากลิเวอร์พูลยืนคู่กับเจลเมนี่นะครับผมส่วนกลางรุกนะครับจะใช้เป็นเปรดี้มิดฟิลด์จากบาร์เซโลนาแหละครับแล้วก็3หน้าเป้าครับผมเอลเป้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นซอนนึงมินแล้วก็หน้าต่ำ false nine จะเป็นลุกแมนนะครับส่วน11ตัวจริงของทางด้านคุณเบฟจากคลับพอสเปอร์นะครับมาในแผน 4-2-1-3 long ball counter นะครับผมใช้แผนเดียวคุณจอมเลยนะครับในนัดชิงชนะเลิศผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นโจนกาเซียจากบาร์เซโลนานะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นอาการจี้ยืนคู่กับอาเซนซิโอนะครับผมแบ็คขวาจะเป็นโยชัวคิมิดแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยตั้งเป็นเซนเตอร์นะจะใช้เป็นทางด้านทิมเบอร์ละครับส่วนกลางรับ2คนนะครับผมมาตินยืนคู่กับเอนเกโลกองเต้ส่วนกลางรุกด้านซ้ายครับผมจะเป็นนิโกปัสแล้วก็หน้าต่ำ false nine เนี่ยมินามิโนะนะครับแล้วก็คู่หน้านะครับเลโอเนลเมสซี่ยืนคู่กับซอนฮึงมินนะครับผม เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ชิงชนะเลิศ แล้วครับ ในซีซั่น full card เขียวม่วงทอง POTW แล้วก็ POTS นะครับ เป็นคุณจอมนะครับ เจอคุณเบฟ เอาครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วเป็นทางด้านคุณจอมนะครับ ได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีแดงนะครับ ส่วนทางด้านคุณเบฟเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายแต่ลูกนี้โอ้โหเกือบจะได้สวนแต่จังหวะนี้ยังมาเข้าทางเอาละครับ play แรกโมเมซาร่าลูกนี้จี้มาหักเข้าซ้ายปั่นโค้งลูกนี้เรียบอย่างอยู่โอ้โห เกือบจะนับหนึ่งไปแล้วครับทางด้านคุณเบฟ แม่เปิดเกมมาก็โดนตัดเลยทางด้านคุณจอมแล้วคุณเบฟตัดมาได้ดูลูกนี้สับขาหลอกแล้วก็โอ้โหปั่นด้วยซ้าย แต่ว่ายิงไม่ดีเท่าไหร่ครับถ้าเป็นบอลเดินสายภาษาใต้บ้านผมเนี่ยก็จะบอกว่ายิงชุยๆออกไปครับแบบนี้ <laughs> โอ้โห ยิงชุยๆอะ เอาครับได้ทักทายแล้วทางด้านคุณเบฟแต่ว่ายังนำหนึ่งไม่ได้ มาต่อครับมินามิโนะเบิ้ลออกมา เอ็นโกโลกองเต้เปลี่ยนออกซ้ายมานิโก้ปัสลูกนี้เล่นกับซอนนึงมิน เอ็นโกโลกองเต้ซอนนึงมินอีกครั้งหนึ่งครับ fake shot ย้อนกลับมาหลังลูกนี้โอ้โหฝั่งคุณจอมยังอ่านได้แล้วครับ กิลมิโดก็เตะยาวๆขึ้นหน้ามา เก็บได้ไหมลูกแมนโอ้โหลงมาต่ำเลยในเกมนี้ ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วครับ ฝั่งคุณจอมเอลเป้ ฝากที่กิมิโดเอาละครับเอลเป้วิ่งตามทางมาแล้วลูกนี้สอดมาได้สวยส่งต่อเปลดี้แล้วก็ได้ใส่ซ้ายเรียบโอ้โห สไลด์แบบโอ้โห เสี้ยววินาทีจริงๆครับเมื่อกี้ ถ้าไม่สไลด์เนี่ยโดนยิงแน่นอนครับแล้วจังหวะนี้ double touch ยังไม่ผ่านแล้วครับฝั่งคุณเบฟมาบ้างนิโก้ลูกนี้ดึงออกมา ส่งต่อซอนหนึ่งมินนะ เบิร์นเข้าในมาที่เอ็นโกโลกองเต้แหละครับลูกนี้โมเมซาร่าเก็บบอลไม่ได้แม่แต่ว่าฝั่งคุณจอมจ่ายเสียแล้วก็ยังอ่านได้ดีครับโอ้โห ในแล้วครับ11ตัวจริงของทางด้านคุณเบฟเนี่ยตอนแรกเป็นเมสซี่นะแต่ว่าพอลงจริงๆเนี่ยเป็นทางด้านโมเมซาร่าแหละครับลงมาแทนเมสซี่นะ ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยทางด้านคุณเบฟนะครับผม ครับเกมไปกันต่อแล้วครับฝั่งคุณจอมต่อส้นมา ลูกแมนตวัดมาที่เอลเป้ลูกนี้เอาละครับมีพื้นที่เวลาลองปาดเข้ามาในยังติดอาการจี้แล้วฝั่งคุณเบฟย้อนมาที่โจนกาเซียเลยล่ะครับลองเปลี่ยนออกซ้ายมาโอ้โหดูว่าฝั่งคุณจอมแม่มาอ่านเลยลูกนี้แต่ว่ายังเก็บไม่ได้ จังหวะ2มาตอบออกขวามาที่เปลเอ๋ยเปลดี้ดึงจังหวะย้อนกลับมาลูกนี้ติดนิโก้ปัสนะครับโอ้โห ฝั่งคุณเบฟเนี่ยใช้ตัวแปลกๆเยอะนะ ทิมเบอร์ครับแบ็กซ้ายจากอาร์เซนอลในเกมนี้ เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับ ซอนหนึ่งเมนะลูกนี้ม้วนซ้ายล็อกมาสวยดึงจังหวะอยู่ฮะ จอเมนี่จ่ายช่องมาเอาละครับลูกแม่นได้ double touch ใส่ซ้ายแล้วก็เรียบ ลอย โอ้โหลูกแมนหรือว่าลูกแม่นนั่นเองเหรอครับ ยิงประตูขึ้นนำให้กับคุณจอมไปก่อนครับ1-0ดู replay ครั้งหนึ่งครับจ่ายมาจับหนึ่งจังหวะโยก double touch ใส่ซ้ายเลยครับโอ้โห Double touch meta อีกแล้วในเกมนี้ของคุณจอม ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ double touch meta เนี่ย ในภาคนี้ก็จะเน้นไปทางบอลแทงช่องบอลโด่งบอลยาวซะมากกว่าแล้วครับ ดูว่าลูกนี้ double touch มาแล้วก็ใส่ซ้ายแบบเลียดๆเข้าไปเลยลูกนี้ เอาครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการนะเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะเป็นทางด้านคุณจอมแล้วครับออกนำไปก่อน1-0 คุณเบฟเนี่ยเกือบจะได้ 1-2 ลูกแล้วนะแต่ว่าทำไม่ได้แล้วครับในช่วงต้นเกม มาชีมาตีนับเปลี่ยนออกมาซาลาเบิร์นจังหวะนี้ไม่หลุดโอ้โหพยายามจะแทงช่องเหมือนกันแล้วทางด้านคุณเบฟแต่ว่าฝั่งคุณจอมยังงานได้แล้วก็ไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนด้วยครับตรงนี้เอาเป้หลุดเดียวมาแล้วครับแล้วก็ได้เอียงเลือกแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 2-0 ครับแม่ ในช่วง5 นาทีเท่านั้นนะคุณจอมออกนำไปแล้วครับ ดูครับเอมบัปเป้ลูกนี้โอ้โหมีความเร็วแล้วก็ได้เลือกเลยครับหลุดเดียวมาแบบนี้ แล้วเป็นเอมบัปเป้ซะด้วยครับไม่เหลือ ไม่มีพลาดนะ ดูอีกครั้งครับเอมบัปเป้ฝากที่ลุกแม่นแล้วครับส่งต่อเอ็มบัปเป้วิ่งมาเอาลูกนี้แล้วก็จี้มาคนเดียวจับหนึ่งจังหวะปั่นโค้งอ้อมเข้าไปเลยครับโอ้โห ทำเหมือนง่ายครับแต่ว่าไม่ง่ายบอกได้เลย เอาครับ2-0ครับที่คุณจอมยิงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับทิ้งช่องว่างเป็น2ลูกแล้วครับตอนนี้ ลูกแม่นหน้าต่ำเฝ้านายของคุณจอมเนี่ยอาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้นะ แม่เมื่อกี้ลงมาต่ำเลยแล้วครับ เอ็มบัปเป้มาต่อครับทิ้งพื้นที่ให้กับลูกแม่นลูกเอ๋ยลูกแมนลูกนี้จี้มาโอ้โหไม่ถึง ติดที่อาเซนซิโออะ ฝั่งคุณเบฟมาดูกันว่าจะนับหนึ่งได้หรือเปล่าตรงนี้มินามิโนะโอ้โหยังฝืนไปได้เอาละครับไปได้ไปต่อจ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่จังหวะ2ยังเก็บได้แล้วก็โอ้โหดูครับแม่ บอล50-50เนี่ยเดาไม่ออกแล้วว่าจะไปฝั่งไหนฮะแล้วมินามิโนะ fake shot ดึงจังหวะเข้าซ้าย โอ้ยพยายามจะหาจังหวะยิงแล้วเมื่อกี้ ฝั่งคุณจอมมาอีกแล้วครับจ่ายตัดหลังมาถึงหรือเปล่าไม่ถึงซอนหนึ่งมิลแล้วครับยังเตจี้อาการจี้ เปลี่ยนออกขวามาโจชัวคิมมิดเปลี่ยนออกซ้ายมาบ้างครับ ทิมเบอร์ตวัดจังหวะเดียวนิโก้ปัส ดึงจังหวะออกมาเอ็นเกโลกองเต้ครับตรงนี้มีพื้นที่เวลาจ่ายออกมาซอนหนึ่งมินส่งต่อมินามิโนะเอาละครับหลุดเดียวมาแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันนะเอาดิ ไล่มาเป็น1-2ทางด้านคุณเบลฟเอสเทนนะ ดูว่าลูกนี้จ่ายช่องเป็นมินามิโนะแล้วครับดึงเข้าขวาแล้วปั่นเข้าไปเลยฮะโอ้โห เอาละครับเป็น1-2ครับที่คุณเบฟไล่มานะ เหลือช่องว่างเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละครับ จะกลับคืนสู่เกมได้หรือเปล่าทางด้านคุณเบฟแต่ฝั่งคุณจอมมาอีกแล้วลูกนี้หลุดเดียวมาโอ้โหฝั่งคุณเบฟต้องเคลียร์ไปเหมือนกันแล้วครับแม่ถ้าไม่เคลียร์นี่อาจจะโดนฉกไปยิงเลยก็ว่าได้ครับเมื่อกี้ ต้องรีบเคลียร์ให้ไวครับ เป็นบอลชุ่มเข้ามาของคุณจอมกระทา ซอนหนึ่งมินฝากลูกนี้โอ้โหจะวันทูยังไม่ได้ครับวันทูโอซาคุโดนอัดไว้ได้แล้วฝั่งคุณเบฟจะสวน ยังไม่ทำไวครับมาตินฝากที่เอ็นโกโลกองเต้จ่ายมาฝั่งคุณจอมก็ยังอ่านได้ดีแล้วครับ แล้วแทง
2 added minutes has been indicated.
ช่องมาลูกนี้จะแซงไหมยังไม่ได้ครับยังวิ่งแซงไม่ได้แล้วก็ทด2นาทีสักด้วยในครึ่งแรก จะมีอีกสักลูกหรือเปล่าแต่ฝั่งคุณจอมตอบไม่ได้เอาครับลูกแมนจี้มาคนเดียวแล้วก็สไลด์ฟาวเสียแล้วฮะ ผู้ตัดสินไม่รอช้าครับลูกนี้รีบเป่านกหวีดเลยแล้วครับ เอาครับจะได้ลุ้นของคุณจอมครับจะนับ3ในช่วงท้ายครึ่งแรกได้หรือเปล่า กิวมาโดเล่นสั้นมาแล้วครับแอเป้กิวมาโดอีกครั้งหนึ่งได้ใส่ขวาติดบล็อกอย่างอยู่แล้วก็ลูกนี้หลุดออกหลังไปครับโอ้โห ยังได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องฮะ เป็นลูกเตะมุมเข้ามาของคุณจอมกระทาบในช่วงท้ายครึ่งแรก จะเล่นยังไงครับเลดี้ครับลูกนี้ เรียกเพื่อนเข้ามาแต่ว่ามีการสลับรอครับแล้วก็วาดเข้ามาอันเลาโคโอ้โหไม่ใช่เลาโคครับเป็นเวอร์จิลฟันไดแล้วเอวาเป้ลูกนี้จะได้หวดแต่ว่าโดนเคลียร์มาก่อนโอ้โห แล้วหมดเวลาไปเลยครับในครึ่งแรกนะเป็นคุณจอมแล้วครับยิงไป3ครั้งได้มา2ประตูคุณเบฟยิงไป2ครั้งได้มา1ประตูแล้วครับ แม่ รูปเกมรูปรวมเนี่ย
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
ถือว่าสูสีมากๆคู่นี้ ผลัดกัน ลุกผลัดกันรับได้แบบโอ้โหสมศักดิ์ศรีมากๆแล้วครับ
Thank you for your cooperation.
บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ชิงระดับโลกนะเพราะว่าทางคุณเบฟคุณจอมเนี่ยเคยไปสัมผัสทัวร์นาเมนต์ของระดับโลกมาแล้วนะครับถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาทั้งคู่
Substitution.
หลายคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วครับแล้วดูว่าลูกนี้โอ้โหฝั่งคุณเบฟแม่ เปิดเกมมาก็จ่ายบอลเสียเลยนะครับ เอาครับเป็นบอลทุ่มเข้ามาของคุณจอมกระทา เจค MKT ลูกนี้ทุ่มมาแล้วสั้นๆที่คริสเตียนโรเมโรจุดพลุยาวๆขึ้นหน้ามา เอ็มปาเป้ฝากที่ไลอันกาเฟนแบกแล้วครับด้านซ้ายมีเติมตรงนี้ส่งต่อมากิมิโดจะทันหรือเปล่ายังเก็บเล่นได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหคิมมิดตามมาแก้จังหวะได้แล้วครับ แล้วจะได้ส่วนมาครับโมเมซาร่า เมสซี่ออกซ้ายมา เปลี่ยนออกมาโมเมซาร่าเอาแล้วครับลูกนี้คิงโมมีพื้นที่มีเวลาจับบอลโอ้โหจับบอลห่างเท้าไปหน่อย แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยครับแม่ฟาวล์อะไรวะน่ะ น่าจะเป็นฝั่งคุณเบฟนะที่ได้ฟาวล์ครับอ้าว ไม่ใช่ครับเป็นฝั่งคุณจอมได้ฟาวล์โอ้โห อะไรวะน่ะ <laughs> งงเหมือนกันนะเมื่อกี้ ใครดูไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เอาครับมารับชมเกมกันต่อครับมาดูกันว่าคุณเบฟเนี่ยตีเสมอได้หรือไม่ครับซอน1เมนลูกนี้พลิกออกมาที่นิโก้ปัสจะเล่นยังไง fake shot หนึ่งจังหวะมาตรงกลางเอาละครับมาตีนเอนกาโลกงเต้ลูกนี้จะพลิกวนซ้ายวนขวาจ่ายออกมาติดบล็อกแล้วฝั่งคุณจอมมาต่อเอาละครับจะเป็นเกม quick counter ของคุณจอมกระทาเจคเอ็มทีดึงจังหวะย้อนมาที่ไลอันแล้วก็จ่ายโอ้โหยังถึงอยู่ดูครับ one two สคูลูกนี้ลุกแมนจ่ายมาไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห อยากจะบอกทั้งคู่ว่าให้เล่นช้าๆกันบ้างครับเริ่มจะพากไม่ทันแล้วตอนนี้เริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะครับ เห็นกะโลกองเต้ double touch ออกมาที่นิโก้ปัส เลโนเมสซี่เอาละครับดึงจังหวะจ่ายออกมาไม่ผ่านฟานไดอะ ฝั่งคุณจอมมาต่อลูกนี้ซอนฮึงมิน ลุกแมนซอนหนึ่งมินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลุกแมนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ครับชิงเล่นไปได้ ฝั่งคุณเบฟกันบ้างล่ะครับจ่ายเข้ามาหน่อย คิงโมฝากเอ็นโกโลกองเต้ตวัดมาลูกนี้โอ้โหจ่ายบอลเสียไปเฉยเลยทางด้านคุณเบฟแล้วฝั่งคุณจอมสวนมาใช้ความเร็วของลุกแมนแต่ว่าไม่ทันนะบอลเนี่ยลึกไปถึงโจนกาเซียลูกนี้ แล้วฝั่งคุณเบฟจุดพลุยาวมา เก็บได้ด้วยครับนิโก้ ดึงจังหวะโยกซ้ายโยกขวายังไม่ส่งยังไม่จ่ายเอาแล้วครับกระชากมาลูกนี้จ่ายแล้วก็ติดบล็อกไลอันกาเฟนแบกอีกครั้งหนึ่งนะ แม่ดูว่าคู่นี้เกมโคตรจะไหลลื่นนะไม่มีจังหวะแบบว่าออกข้างหรือว่าเตะมุมแล้วก็หยุดเกมกันเลยนะครับเกมเนี่ยโคตรจะไหลลื่นแล้วก็ต่อเนื่องมากๆครับคู่นี้มาต่อฝั่งคุณจอมเบิ้ล one two ลูกนี้ double touch โอ้โห double touch บอลไม่ติดเท้าเท่าไหร่ครับได้แค่ double นะแต่ว่าไม่ touch นะเมื่อกี้ ฝั่งคุณเบฟบ้างครับลูกนี้นิโก้ปัสดึงจังหวะจ่ายช่องมาฝั่งคุณจอมก็ยังงานได้ครับแม่ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยคู่นี้ครับโอกาสจบสกอร์กันน้อยมากนะ ส่วนอยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่แหละครับ เอาครับมาต่อแล้วฝั่งคุณเบฟเวลาเนี่ยใกล้จะหมดลงไปทุกทีครับแล้วก็ได้ใส่ขวาโอ้โหติดเซฟเหลือจะเชื่อแม่ เซฟได้ไงวะหน้าบอลเนี่ยโคตรจะหนักแล้วอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดหัวโอ้โหติดบล็อกแม่ติดหัวคิมาโดของคุณจอมแล้วครับ ไม่ลงไปนอนแล้วเมื่อกี้เต็มศีรษะเลยแล้วครับ โอ้โหฝั่งคุณเบฟน่าจะได้ประตูตีเสมอมากครับแต่ว่ายังเป็น super save แล้วก็ยังติดบล็อกครับลูกนี้แล้วฝั่งคุณจอมตัดมาได้ครับเลดี้ซอนหนึ่งมินฝากที่คิมมิดเติมมาช้าหน่อยครับ จ่ายออกมาโอ้โหยกมาหลุดเลยแล้วครับแต่ว่าซอนหนึ่งมินแม่เก็บเล่นไม่ได้จังหวะนี้ เปลี่ยนออกมามาติน บอลถึงที่นิโก้ลูกนี้ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมมาแล้วครับมีแลบไปแล้วแต่ว่าโอ้โหจ่ายเข้าในลูกนี้ฝั่งคุณจอมอ่านได้แล้วครับ เอ็มบัปเป้ฝากที่ลุกแมนจ่ายออกมาติดเหมือนกันนะ จังหวะ2ตามมาเก็บได้ครับแล้วกาเฟนแบก แล้วลองโยนมาลูกนี้มีฉลับหน่อยๆยังไม่ได้ครับฝั่งคุณเบฟจุดพลุยาวขึ้นหน้ามายังเก็บได้ลูกนี้เอาละครับเอ็นเกโลกองเต้เบิร์น one two one two โอซาคูอีกแล้วจ่ายช่องมาโอ้โหโจเมนี่แม่ ยืนเกะกะไปหมดแล้วตรงนั้น ไลอันกาเฟนแบกตัดมาได้ทิมเบอร์มงย้อนกลับมาแล้วฝั่งคุณเบฟตวัดมาอีกครั้งหนึ่งซอนหนึ่งมินฝั่งคุณจอมจะแย่งลูกนี้โอ้โหผู้สินบอกว่าเล่นต่อไปได้เปรียบเมสซี่ย้อนมาลูกนี้โอ้โหจะ cut back ยังติดบล็อกแล้วครับเหลือ1นาทีเท่านั้นครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บจะทำอะไรก็ต้องรีบทำมาทางด้านคุณเบฟเอ็นโกโลกองเต้โมเมซาร่าได้ปั่นโค้งโอ้โห แล้วหมดเวลาไปเลยครับในช็อตนี้โอ้โห ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณจอมกระทาทำได้ครับเฉือนชนะคุณเบฟไปด้วยสกอร์2-1แบบสุดมันนะในเกมนี้ แม่จังหวะท้ายเกมเนี่ยนาทีบาปนะลองคิดภาพตามครับถ้ามันเข้าขึ้นมาครับจะเป็น2-2กลับคืนสู่เกมอย่างทันทีครับ แล้วก็จะมีรับชมต่ออีก30นาทีนะคู่นี้โอ้โห แหมผู้รักษาประตูครับแหม super save ได้ครับทางด้านคุณจอมกระทาเอาละครับผลสรุปว่าเป็นคุณจอมกระทาแล้วครับเอาชนะไปได้2-1แบบสุดมันนะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณจอมด้วยนะครับคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปอีกแล้วครับเป็นสมัยที่42แล้วตอนนี้ส่วนทางด้านคุณเบฟนะครับได้รองแชมป์เป็นสมัยที่9ครับโอ้โห ได้รองแชมป์ไป9ครั้งได้แชมป์ไป6สมัยนะได้รองแชมป์เนี่ยเยอะกว่าแชมป์อีกทางด้านคุณเบฟยังไงก็ถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมเอาละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ